ก็มีความสุขค่ะ มี
ปลื้มใจ
รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนแล้วก็ครูบาอาจารย์ พี่น้อง ทางสายธรรมสายเทพค่ะ ทุกๆคนแล้วก็พี่น้อง แล้วก็กัลยาณมิตร ที่มาร่วมงานในวันนี้รู้สึกมีความ
ที่สละเวลามานะ
ที่สละเวลามาในวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่าน ดีใจแล้วก็ ขอบคุณทุกๆคนมากค่ะ
ครับ อาจารย์ขอบคุณท่านอาจารย์พ่อและอาจารย์แม่ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องสายเทพสายธรรมทุกทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วทุกคนนะคะทุกคน
ครับ ทุกคนครับที่มาในร่วมพิธีในงานวันนี้ครับ
คนที่ร่วมงาน ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะ
คุณพ่อแม่แล้วก็พี่สาวแล้วก็ญาติญาติของ
พี่สาว
พี่สาวทาง นี้
ภรรยา
ครับทางฝ่ายภรรยา
สาธุ อ่าน้องเซน้องซาน